พี่บอลลี่เร็วเวอร์
ไม่ทำงานเหรอ
ไม่ทำงานเหรอพี่ตู่ถามพี่บอลลี่ สวัสดีค่ะ ไปไหนนะคะ วันนี้ไปกับพี่ตู่นะคะ มีงานตอนบ่ายนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะไปมูหวาต่อไปงานมูหวานะคะ วันนี้แต่ง feel ดาราหวานเวอร์ ไม่ได้แต่งเบามาประมาณทศวรรษหนึ่งนะคะทุกคน แม่ตู่พาไปไหน
แม่ตู่
<laughs> แต่ว่า
พาไปโอปอก่อน
ไปรับโอปอก่อนนะคะ นี่กำลังเดินทางไปหาโอปอ อันยองพี่บอสคิดถึง สวัสดีค่ะ ขอดูแม่ตู่หน่อยหยิบพร้อม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเพิ่งเอาแม่ไม่พร้อมแม่ไม่พร้อม ขอแม่แต่งหน้าก่อนนะคะ พี่เอ็มรอก่อนนะ ชะนีมากเอาเลยที่ผ่านมาล่ะ
กระเทยเหรอ
ที่ผ่านมาล่ะ <laughs> อย่าลืมนีออลีนไม่เคยลืมเลยค่ะ ไม่เคยลืมนีออลีนเลยนะคะ ฝันทุกคืน เวอร์ไหมคะทุกคน สวัสดีค่ะเพิ่งนอนคืนแรกที่ได้นอนนะคะ
เพิ่งคืนแรกเพิ่งได้นอน
แม่เจ๊กแหลกนะ
ไม่ ตื่นมาตี 3อะ
เออใช่หนูก็ตื่นมาตี 3ตี 2
ตื่นมาตี 2 เออแล้วก็แบบเออสักพักหนึ่งโอเคนอน ก็นอนได้ค่ะ
เออเหมือนกันนอนได้พยายามหลับ
เออแต่ใช่พยายามหลับแต่ตื่น
ขอบคุณค่ะ ปรับเวลาได้ยังได้แล้ว แวะมา say hi เจเนียคิดถึง พี่ปู พี่เอแคร์ I'm your big fan from China. Thank you so much เซียสวยงามพระราม8นะคะ เจอกันที่สงขลา <laughs> มีไหมคะแม่
มี
อ๋อมีไปสงขลาด้วยนะคะ
วันที่7 กุมภา
7 กุมภาเราไปสงขลาใช่ไหมคะไปหาดใหญ่อ๋อ
ไปหาดใหญ่อ่ะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ไปหาดใหญ่อีกแล้ว
ใช่ใช่
เลิศนะ ครูเจนบอกว่าอยากนั่ง BM บ้างค่ะ
อืม
ชอบหน้าผมนี้เบาๆนะคะทุกคนแบบ feel แบบเพิ่งตื่นนอน Hola ค่ะโทรหาโอปอแล้วนะคะ
อุ้ยตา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 ย จะตื่น
กำลังไปรับโอปอค่ะ Love from Japan. Thank you ค่ะ พักผ่อนเยอะๆได้ค่ะ ทุกคนกินข้าวหรือยังตอนนี้บ่ายโมงแล้ว คิดถึงไทยมากๆเลยอะรู้สึกแบบ แต่นิวออร์ลีนก็ไม่ต่างจากกรุงเทพมากเนอะตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เมามอยกันค่ะ
เอ้ยเออใช่ใช้เบอร์ผิดโทรหนูไม่คุ้นแน่เลยอีก2 นาทีถึง
กำลังไปรับอือปือนะคะ พี่บอลสวัสดีค่ะ
หนูเอาอ๋อโอเคโอเคได้จ้ะจ้ะ
วันนี้แอนนามีงานที่เมื่อวานด้วยนะคะ
อยากได้ผล
เป็นงานเดินเครื่องเพชรนะคะ
ของ UTP
กับเพื่อนๆ MUT ก็ไม่ได้เจอทุกคนมานานมาก
โอเคกะว่าจะให้พี่แอนวางโอเคแค่นี้แค่นี้แค่นี้
มีแต่คนบอกสถานที่มานะคะ แม่บิ๊กเที่ยวลืมลูกเลยนะ ไปนิวยอร์กไม่กลับเลย ขอบคุณนะคะ Hello everyone ขอบคุณค่ะ ได้ถึงแล้วยังแม่
2 นาทีแต่คุยไปเลย
อีก 2นาทีเอาคุยได้เนอะ
เออคุยไปเลย
ไปเรื่อยๆ Hola ค่ะ Musa Garcia Love you from Philippines Mabuhay Filipino สวัสดี ใช่ไหมคะ You did a good job, my dear. Thank you so much. You too. ฟาร่ามหาสมุทรนะคะ โอ้โห อันนี้ไม่เรียกมหาสมุทรค่ะ <laughs> อันนี้เรียกว่าฟาร่าบึงนะคะ ฟาร่าแม่น้ำบึงนะคะ Love you from Qatar แหม พ่อหนุ่มสจวต Love from Laos Love เหมือนกันค่ะ Do you speak English? Yes, I will นะคะ I will speak English นะคะ You can talk with me English ได้ You are beautiful. Thank you so much. ผมต้องแบบไม่เอาเรียบนะคะ ต้องแบบ feel สบายสบาย feel มาเดินห้าง feel เบาๆ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โทษโทษโทษ
อุ้ย ไม่ได้นะแม่ ลูกอยากมีชีวิตในวันต่อไป
เขาว่าจะไม่มีคนที่เดินอ่ะ
อ่ะ เมื่อวานป้ายรูปแอนนาฝากไว้กับกองเลยนะคะอ่ะขอบคุณนะคะ Love you from Spain. Thank you.
นี่ช่างแต่งหน้า ช่างแต่ง
อ๋อสวัสดีค่ะ
ไม่รู้เลยว่ามาทำอะไร
<laughs> ไม่รู้เลยว่าทำอะไรคะสวัสดีค่ะ มาหาโอปอลแล้วช่างแต่งหน้าลงมานะคะ มาถึงใกล้แล้วใกล้แล้ว Love you from รังสิตนะคะ Mabuhay รังสิตนะคะ โอ้โอ้โอ้ อุ้ยจริงเหรอพี่บอสบอกว่าตอนนี้มีคนต่างชาตินั่งดูไลฟ์นะคะ บอกแอนนาสวยมาก thank you so much นะคะ ฝาก thank you เพื่อนพี่บอสด้วย มีคำถามอะไรถามแอนนามาได้นะคะ เกี่ยวกับการประกวดอยากแบบอยากเม้ามอยนะคะ ระหว่างรอเออปือแล้วไงน้องมาแล้ว
ของก่อน
Today I have นี่ค่ะ
อ่ะวาง
โอปือสวัสดีค่ะ
อันนี้ได้เลยเหรอ
หนูนั่งไหนนั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้
เขา นั่ง แล้วแต่นั่งไปเลยทับกันเองอะแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเค
เออปือไลฟ์อยู่นะ
โอเค
ขยับมาหน้า
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็น MUT คนแรกที่เจอวันนี้
แม่
แต่ตอนนี้เริ่มเจออีก
ทุกคนฉันคิดถึงเธอมากเลยนะ เป็นไงบ้าง
โอเค ชิวๆ
ฉันตั้งแมปก่อนนะ
เธอได้ดูฉันไหมเป็นไงบ้าง
เธอเก่งมากแอนนาเสือฉันว่าใครได้ฉันภูมิใจในตัวเธอมาก อุ๊ย มันชื่ออะไรแล้วนะพี่ตู่
มันชื่อโกโก้
ไม่ใช่
โอวัลติน
เออประมาณนั้นแหละเดี๋ยวก่อน
ไม่ จักจัก
ลิงจักจัก
อือหือ
ฮัลโหลอือปือ
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันเห็นแล้วว่าเธอไลฟ์
ใช่ Love you from เวียดนาม Xin chào
เป็นไงบ้างนะ เสือประสบการณ์จักรวาลของเธอ
I miss ชาวชาว เอ้ย ฉันรอคนนี้ ฉันรอคำถามนี้มานานมากไม่มีใครถามเลยทีนึง
จริงเหรอ
ไม่มีใครพิมพ์ถามเลยทีนึง
เดี๋ยวฉันจะเป็น MC สัมภาษณ์เธอเองแม่ขับดีๆนะ
โอเค
ได้ได้ได้แต่ว่าซอยบ้านหนูก็ลูกระนาดได้อยู่แป๊บนึง
หัวขมำขึ้นมา
อ๋อ พี่ตู่เข้ามาฝั่งนี้ไอ GPS มันชอบพามาฝั่งนี้แต่ว่า
ไม่ไม่มานี้มานี้
มันเข้าได้หลายทางเหรอ
ถนน ถ้าแบบพวกแก๊ปอะไรเงี้ยเขาจะมาตาม GPS แล้วเขาจะมาทางลูกระนาดไง
เข้าทางนี้เข้าทางนี้แต่ถ้าขู่ขาทางนี้
อืม
เธอหน้าของใครของเองป่ะวันเนี้ย
สุดๆ วันนี้ฉั
อีกแล้วเหรอ
นแต่งแนวเบา
แหมพอแบบ
แนวดาราสาวเลย
พอได้หน่อยแล้วก็เอาใหญ่เลยนะ พอแต่งเป็นหน่อยแล้วเอาใหญ่เลยนะ
ไม่ได้เดี๋ยวฉันไปเรียนกับพี่ปอนเพิ่ม
เมื่อวานช็อกอยู่นะ ตอนแรกเห็นเธอขยมหน้าบนเครื่องบินก็คิดว่าคงมาลุคแบบใสๆอะไรเงี้ย สรุปชีกรีดหัวตามาด้วย <laughs> ฉันแบบว่าทำได้ไงวะ
เออฉันจะอ้วกฉันแต่งหน้าบนเครื่องบิน
กับแม่ใช่ไหม เป็นไงบ้าง
ใช่
มีอะไรจะเล่าเธอเหนื่อยหรือยังเธอ
เธอเหนื่อยหรือยังวะเธอเหนื่อยหรือยัง
ให้สัมภาษณ์จนเหนื่อยหรือยัง
เธอเป็นคนแรก
ไม่ก็แบบ
เธอจะเป็นที่แรกที่ฉันสัมภาษณ์
ทีแรก
ไม่ก็เข้าใจ feel ไงว่าแบบคนคงสัมภาษณ์เยอะแล้วคงแบบพูดจนเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
ยังยัง
ไม่มีเธอจะเป็นที่แรกใช่เพราะนี่ฉันก็ไปงานกับเธอ
จริงเหรอ แรงมากอะคำถามแรกที่ยังไม่ตอบเลยประสบการณ์จักรวาลเป็นยังไงบ้างแบบได้อะไรมาบ้างพูดสิ
อ่ะ โอ้ ฉันรู้สึกฉันโตขึ้นประมาณอีก10 ปี <laughs> อุ้ยรถใหญ่มาก
แก่แล้วเหรอ
ไม่รู้สึกว่า ไปคล้ายๆอารมณ์นิวยอร์กเลยอือปือคือพอเราไปนิวยอร์กเธอรู้สึกโตขึ้นไหม
ใช่ไหม มันเปิดโลกเนาะ
มันเปิดโลกเราเจอคนหลายคนมากขึ้นแล้วทีเนี้ยพอไปในกองมันก็จะ
อืม
scope คนเป็นผู้หญิงหลายประเทศมากขึ้นเราเรียนรู้วัฒนธรรมกันเราเหมือนเล่าเรื่องราวชีวิต
อืม
แต่ละคนแบบเล่าให้ฟังกันอนนาจะถามเสมอเลยถามเพื่อนตลอดว่า
อ๋อเอ้ยนั่นเลิศนะ
เออว่าทำไมถึงมาประกวดทุกคนก็จะมี story หรือว่ามี passion เป็นของตัวเองซึ่งมันสนุกตรงนี้เออ
เอออันนี้เลิศ
ใช่ก็รู้สึกว่าแต่ฉันรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับ MUT เหมือนกันนะแต่แค่
อืม
MUT จะมีกิจกรรมที่ แบบเราได้แบบ อยู่ใกล้กันเยอะกว่า
อืมก็ด้วยระยะเวลาเก็บตัวแล้วก็ด้วยคนน้อยความเข้าถึงกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าแบบถ้าไป
อืมอาจจะเพราะคนน้อยกว่าด้วย ใช่ใช่ค่ะ
MU ใหญ่มันก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดโลกกว่าเพราะว่ามันคนมาจากแบบทั่วโลกนึกออกไหมเธอไม่ได้มาจากแค่แบบในไทยอะไรเงี้ย
ใช่ อืมฉันรู้สึกว่าแบบเออเพื่อนทุกคนเป็นมิตรมาก
อืมฉันอยากไปบ้าง
เอาอีอือปืออยากไปจักรวาลค่ะทุกคน
ทำไมพี่ตู่ทำหน้าแบบนั้นนะ
กับแท็กซี่เธอต้องไป
อ๋อ
เธอต้องได้มาอือ
เธอต้องไป
พี่ตู่ทำหน้าแบบว่า
ปือ
พี่ตูวาง step ไว้แล้วเธอต้องทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวมึงเจออะไร
ใช่
เออก็เออก็เลิศอยู่แล้วเธอมีอะไรแบบอยากเล่าให้ฟังเป็นพิเศษไหมเพราะว่ามันต้องมีสักอย่างที่แบบ ที่ไปเจอที่นู่นใช่ปะแล้วมันแบบ
เออ
ยังไม่ได้บอกใคร
ยังไม่ได้บอกใครเหรอ
อาจจะยังไม่ได้บอกใครหรือว่ารู้สึกว่าแบบอยากเล่าแบบเรื่องแบบไร้สาระแรนดอมที่แบบเฮ้ยอยากเล่าอย่างเช่นเธอไปเจอ แบบสมมติรองเท้าแตะเพื่อนสวยมากอะไรเงี้ยนึกออกไหม
แล้วฉันขโมยมา ไม่
คนกระเป๋าพี่แอนนะคะทุกคนชีขโมยของประเทศอื่นมา
ไม่คือฉันน่ะเคยได้ยินมาว่าการประกวดอะมันคือการแข่งขันอย่างหนึ่งแบบทุกคนจะแบบ
ค่ะ
ไฟกันใช่ปะที่แบบสงครามนางงามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออจะไฟกันใช่จะ feel สงครามงานแต่จริงๆไปคือมันแทบจะไม่มีอะไรเลยเธอทุกคนแบบ
ใช่ค่ะ
หรอ
เออทุกคนก็คือเหมือนสู้เพื่อตัวเองอะไม่ได้สู้เพื่อที่จะแบบ
ใช่ค่ะ
ฆ่าอีกคนหนึ่งอะ
อันนี้จริงใช่ปะเพราะว่าแบบ
จริง
ค่ะ
เพราะว่าจะบอกว่าฉันก็ได้ยินมาเหมือนกันบางทีด้วยความที่มันก็มีหลากหลายมุมมองหลากหลายประสบการณ์เนอะแต่ละคนประสบการณ์ไม่เหมือนกันไปไปคนละเวทีไม่เหมือนกันแต่ว่าเวลาเราอยู่สายนางงามมันก็จะแบบต้องได้ยินมาบ้างแหละว่าแบบประกวดนางงามอุ้ยพี่ดูโทรศัพท์ประกวดนางงามแล้วมันจะ
อืม
ต้องมาคุยกันในรายละเอียดนะคะว่าทางคลินิกให้น้องทำอะไรบ้าง
เหมือนกับ เออ ชิงค่าราฟันกันหรือว่าแบบ
ใช่แต่มันไม่มีนะ
เออเล่นแบบไม่ดีกันหรือว่าแบบ
คลินิกอยู่ไหนอะ
คล้ายๆ MUT อ่ะ
ร้ายต่อกันใด
มีคนเคยเตือนเธอมาตอน MUT อะว่าแบบให้ระวังนู่นให้ระวังนี่แต่จริงๆมันก็ไม่มีเลยนะ MUT ก็สนุกนะ
ๆเธอมีคนมาถามฉันว่า มีอะไรนะไอ้ตะกรุดที่แบบกันของไหมอ่ะ
อืม
แต่ฉันมีนะฉันพกนะ
แล้วฉันก็ แล้วฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเว้ยเธอฉันก็ถามแบบ มันคืออะไรอ่ะพี่หนูแบบไม่รู้มันคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วคนก็แบบเธอไม่มีหรอเธอไม่มีหรออะไรเงี้ยฉันก็งงว่าแบบวิมันมีอะไรแบบนั้นด้วยหรอ
ทุกคนแต่อนามีนะ ตะกรุดกันของอ่ะ
แรงมาก
จริงแต่ ที่ฉันพกไปฉันพกนี่ไปด้วย พี่พกไปเยอะมากพี่พกยันตะกรุดกัน <laughs> แล้วก็พกดอกดาวเรืองที่วันนั้นไปไหว้ศาลหลักเมือง
อ๋อ
เออแล้วเหมือนว่า
พกติดมาใช่ไหมอืมอืม
ใช่เขาบอกว่าเนี่ยดอกดาวเรืองเอาไปนะแต่มีข้อแม้ว่า ต้องเอากลับมาตายที่ไทยหมายถึงดอกไม้นะ
อืม
ห้ามทิ้งไว้ที่นู่นเออแล้วก็เอามาแล้ว
อ่าอ่าเออก็ปัง
อื
ใช่
มค่ะ
ปัง
ก็ฟัง
ค่ะ
ปัง
ฉันรู้สึกว่าฉันพกไปแบบเยอะมากก็เอาความสบายใจเนอะแล้วตอนอือปือตอนนั้น
ได้ งั้นเบื้องต้นตู่รบกวน add ไลน์แล้วส่งรายละเอียด
ใช่
อือปือพก
ได้ไหม
ความสบาย
อะไรไปบ้าง
คะว่าโดยหนึ่งปีเนี่ย
ไม่โอของ
MUT
หรือสิ่งที่อยากจะได้จากน้อง
โอปอนะก็จะเป็น ไม่ได้พกเยอะ MUT อ่ะแต่โอปอจะพก
โอเคใช้รูปในช่องทางไหนบ้าง
เป็นพระที่เพื่อนคุณแม่เขาให้มาซึ่งเขา
อ่ะทุกอย่างระยะเวลาหนึ่งปีเนอะหรือว่าโอเค
อืม
นับถืออะไรเงี้ยแล้วเราก็
ขอเข้าไปดูหน่อยว่าคลินิกมีอะไรบ้าง
นับถือด้วยก็แบบว่าเอาไปคือแบบว่า
แล้วก็โอเคดูแลน้องยังไง
เป็นที่พึ่งทางใจแล้วก็แบบให้เขาคอยปกป้องเราให้ทุกอย่างผ่านไปแบบ
หรือแต่ละครั้งจะต้องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อย่างราบรื่นอะไรอย่างนี้แต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยโอปอก็จะ
ม
ไหว้เอาเพราะว่าเหมือนเราเป็นคนแบบว่านับถือ
ขอเป็น ID ค่ะ T Thailand แล้วก็ U
พระ พิฆเนศอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
สอง
แต่เรา
เหมือนกัน
ตัว
ก็ไม่มีแบบไม่ได้เช่าไม่เคยเช่าท่านหรือว่าไม่มีเป็นแบบอะไรแบบนี้เนาะเรา
แล้วก็ S สิงคโปร์
อืม
ก็จะใช้วิธีนึกถึงแล้วก็สวดมนต์แล้วก็นับถืออะไรเงี้ยเคารพใด
I G แล้วก็ HA ค่ะ
อืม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 เหมือนกัน
ๆแต่ฉันจะบอกว่าบ้านฉันก็สวดชินบัญชรเหมือนกันนะฉันก็สวดนะตอน
ค่ะ
ปังไหม
เด็กสวดมาตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
ปังไหม
จำได้แบบบทเริ่มต้นนี่คือจำได้แม่นอะเธอคือแบบอยากใครพูดมาสองพยางค์นะเดี๋ยวเราจะตอบ
ค่ะใช่ค่ะ
มันถือว่าฝึกสติให้เราด้วยนะ
ค่ะ ได้
ใช่ใช่
มันนอกจากความเชื่อที่แบบสวดแล้วจะได้อย่างนี้ได้อย่างนั้นแต่อย่างน้อยมันก็ฝึกสติให้เรา
ค่ะค่ะ
ใช่
จ้า
แต่เธอพร้อมไหมอะพร้อมพร้อมไหมล่ะ
เพราะไม่อะไม่รู้อะ
ได้เลยค่ะ
เธอจะเป็นพระ
ไม่รู้
ได้ค่ะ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 
ฉันอยู่นิวออร์ลีนนะจะพูดภาษาไทยพร้อมไหมอะ
แปลกๆอะไรแปลกๆ
พร้อมไหม ไม่ได้ตำแหน่งในตำนาน
เออก็เลิศอยู่
อันนี้ให้ตรงไป
เธอเสียใจมาตอนฉันไม่ได้เธอเล่าให้ฟังหน่อย moment เธอฉันอยากฟัง moment คนอื่นก่อนที่ฉันเล่า moment ตัวเอง
พูดได้ไหมไม่คือฉันรู้สึกว่าตอนอันเนี้ยก็คือจะพูดเหมือนที่แบบคุยกับคนอื่นเลยนะก็คือตอนที่พี่แอนเก็บตัว
มันเป็นไง พูด
energy เธอดีมากจนแบบเวลาเธอยืนกับคนอื่นแล้วมันโดดเด่นออกมานึกออกปะ
อ่าออร่าว่าสั้น
แบบ คือเวลาเราเก็บตัวทั้งในไทยแล้วก็แบบเวทีแม่ทุกคนแน่นอนมันจะต้องมีแบบมี footage มีคลิปมีภาพมีอะไรที่แบบว่ามาจากทีมงานหรือว่ามาจากแฟนคลับที่เขาถ่ายมาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็แบบตื่นเช้ามาด้วย time zone มันก็จะเห็นทุกคลิปไงนึกออกปะบางทีฉันตื่นเสร็จฉันไปนั่งห้องน้ำปุ๊บฉันก็เปิดโทรศัพท์เอาเจอละ
อืม
MU หนึ่งกลุ่มแอนนาเสือหนึ่งกลุ่ม
ขอบคุณ ขอบคุณที่นั่งห้องน้ำแล้วนึกถึงฉัน <laughs> ขอบคุณที่นั่ง
ไม่แล้วคือแบบคือเธอก็โดดเด่นออกมาด้วย energy อะไรแบบนี้อุ้ยแม่
โอเค
ไม่เลยมา
ด้วย energy อะไรใดๆก็เลยรู้สึกว่า เออความทุ่มเทแล้วก็ความมุ่งมั่นขนาดเราไม่ได้อยู่ในกองเรายังเห็นอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ายังไงก็คือนอนแบบเข้ารอบแน่ๆแต่ก็เออเราก็รู้ว่าปีเนี้ยมันก็มีคนสวยเยอะเนาะแล้วมันก็มีคนที่มี
อืมใช่ใช่
passion แล้วก็มีแบบ มี cause ที่ตัวเองแบบยึดมั่นอะเยอะแล้วมันก็
ใช่ มันมีแค่ 16 ตำแหน่งอ่ะอืม 84
16 คนจาก กี่คนนะเธอนึกออกไหมมันก็ต้องเลือกมันก็ แต่ก็ที่แน่นอนก็คือรู้ว่าแบบเออทุกคนก็จำเธอได้แล้วก็ แบบเออรู้ว่าคนนั้นแบบแอนนาเสืองามเอี่ยมประเทศไทยอะไรเงี้ยเขาก็แบบจำเธอแล้วก็เคารพในความแบบทุ่มเทอะไรนี้ก็แอบแบบ
เออ
ก็ช็อต feel อยู่นะแต่มันก็ช็อต feel อยู่เพราะว่าฉันก็นั่งดูในโรงใช่ป่ะฉันก็แบบ เออ ก็อ้าปากค้างประมาณแบบ5 นาที10 นาทีก็คือแบบแมลงวันเข้าไปสร้างรังได้เลยอ่ะ คือก็งงแต่ก็แบบ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่านั่นแหละเหมือนที่บอกเราก็เข้าใจว่าหนึ่งมันคือการแข่งขันแล้วก็
อืมต้องมีคนได้ทั้งได้แล้วก็ไม่ได้
มัน มีแค่ 16 ตำแหน่งแค่5ตำแหน่ง3ตำแหน่งแล้วสุดท้ายมันก็แค่หนึ่งตำแหน่งอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่
วันนี้เขาแต่งหน้าสวยเหมือนกันนะ
สวยสวยฉันจะบอกว่าตอนที่พอฉันประกาศ แล้วฉันเออฉันลืมไล่แคปจะ
เออ ถาม ความรู้สึกเธอบ้างดีกว่าว่าแบบเออตอนประกาศรู้สึกยังไง
ฉัน หายใจออกประมาณล้านรอบ
หายใจออกแบบไหนหายใจออกแบบ
ถ้าเธอบอกว่า แมลงวันเข้าไปสร้างรังได้คือฉันออกซิเจนไม่มีอยู่ในร่างกายแล้วตอนนั้น <laughs> ฉันหายใจออก ฉันแบบเธอ
คือตอนประกาศหรือว่าตอนกำลังจะประกาศหรือประกาศ
ตอนประกาศเรื่อยๆประกาศเรื่อยๆ
อ๋อประกาศเรื่อยๆใช่ปะก็เหมือนแบบเออตำแหน่งที่หนึ่งอะเบอร์แรกมาไม่ใช่ไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่จนแบบ ใช่ฉันก็แบบอ๋อหรือว่า คือฉันเคยได้ยินมาว่าถ้าสมมติว่าคนเราที่เป็นตัวเต็งอ่ะเขาจะ
จะอยู่
จะเดิน
ประกาศ
ท้ายท้าย
<laughs> ฉันก็ได้ยินมาเหมือนกัน
แรกๆแต่ประกาศท้ายๆฉันก็แบบว่า
เออ
โอเคไม่เป็นไรจนแบบ
คิดเหมือนฉัน
ฉันก็ได้ยินมา
คิดเหมือนฉันฉันก็แบบสงสัยคนสุดท้ายแน่ๆเลย
จนสุดท้ายแบบ
เออปิด top แบบ finale อะไรเงี้ยเดินออกมาสวย
เออจนสุดท้ายมัน เป็นคนที่16พอดีก็แบบอ้าวประกาศเสร็จแล้วเหรออะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ๆอืม
<sighs> ออกซิเจนตอนนั้นก็คือไม่เหลือในร่างกายแล้วอึน
เออหมดแล้วจ้าเอาเต้นเหลือแบบ2%แล้วจ้า
มากใช่แล้วพอเข้าไปเราก็เริ่มแบบเห็นเพื่อนร้องไห้อะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มร้องไห้ร้องไห้มาแต่ว่าฉันอาจจะต้องแสดงชุดว่ายน้ำต่อไง
อืม อืม
ฉันก็ต้องรีบเปลี่ยนชุดแล้วก็ เราก็เราเนี่ยแบบ
ก็นับถือสปิริตเธอเหมือนกันนะที่
ใช่ เหมือนมีพี่อะไรนะถ่าย story มา
ใช่ใช่พี่นัดปะ
ใช่ตอนที่ฉัน เออพี่นัทถ่าย story มาตอนฉันใส่ชุดว่ายน้ำแล้วแบบฉันก้มหน้าเธอแล้วแบบคือ
เอ อ
scene อะฉันต้องก้มหน้าแล้วค่อยๆเงยหน้าแต่เธอจะว่าคนร้องไห้อะมันต้องเงยข้างหน้าเพื่อจะไม่ให้ร้องแบบมองบนอะแต่ทีนี้ฉันมองบนไม่ได้ฉันก็แบบทำไงดีวะแล้วแบบโหเธอแบบตอนนั้นคือแบบโหกูก็จะเข้าใจอารมณ์แบบอกหักแล้วเจอแฟนเก่าเลยแบบแฟนใหม่เลยอะ
เออ เออเออ เข้าใจเข้าใจ อืม แม่ไปกลับอีกแล้ว
เออฉันพูดถึงแฟนแฟน
เป็นปมแล้วเป็นปม
ช่างมันนั่นแหละก็
เออก็เข้าใจแล้วก็นับถือว่าแบบเออยังแสดงต่อได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมแต่พอเข้าไปแบบหลังว่ายน้ำเสร็จแบบตอนแรกก็ไม่ร้องแต่พอมีเพื่อนเดินมากอดอย่างเงี้ยเออเห็นเพื่อนหลายๆคนแบบ
อืม มันก็คนหัวอกเดียวกันนะเนาะแบบที่เรารักนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เสียใจ ใช่ อืมแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนผ่านไปแล้วฉันรู้สึกว่าฉัน move on ได้เร็วมากเลยนะเพราะว่า
เพราะว่าเธอทำเต็มที่ไง
ใช่ใช่พอเราทำเต็มที่แต่ละวันอะเรารู้สึกโอเคมันเสียใจแค่วันหนึ่งแต่วันอื่นๆฉันมีความสุขแล้วฉันก็ มันเป็นความทรงจำที่ดีเออฉันรู้สึกว่าเออแล้วผ่านไปแล้วตอนนี้ฉันก็
ลงปะ อืม
ทำเต็มที่พอ
ก็ประมาณแบบเราตอน feel MUT แหละ เธอไม่รู้นะเพราะว่าเธอมงแล้วเธอต้องทำงานต่ออย่างหนัก
อืม
แต่ว่าของฉันก็คือแบบก็รู้สึกว่าเออเราก็ทำเต็มที่สุดความสามารถของเราในตอนนั้นอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่ใช่คนแบบประสบการณ์แบบช่ำชองหรือว่ามีความรู้อะไรในหัวมากมายใน
อืม
field นี้ในสาขานี้อะไรเงี้ย
อือหือ
ก็รู้สึกว่าเออก็เต็มที่แล้วก็คุ้มค่าแล้วก็แบบความทรงจำที่ได้มามันก็โอเคนะคะทุกคน
อืมทุกคนเดี๋ยวเธอก็ไปสร้างความทรงจำใหม่ได้
เอ้ย
เออแต่เธอเหมือนเธอไปทำโครงการอะไรมาเธอเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อ๋อทุกคนคือ วันที่แล้วประเด็นคือติดต่อคนยากมากพี่ตู่แต่ไปดูไลน์ไปบอกว่าแบบแม่เดี๋ยวส่งชุดให้ดูนะหนูอยู่บนดอยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
คือฉันไปเชียงใหม่พอดีมัน
อุ้ย
มีพี่แฟนคลับคนนึง
อ่า
ที่เขาเหมือนกับเป็นแฟนคลับโอปอลแล้วก็แบบอยู่ในด้อมอะไรเงี้ยแล้วเหมือนพี่เขาจะเป็นคนที่
อืม
ไป บริจาคของแบบตามดอยตามสถานที่ต่างๆแบบเนี้ยบ่อยแล้วเหมือนรอบนี้เขาก็ทักมาชวนเขาบอกว่าตอนแรกเขาก็ไม่กล้าทักเพราะว่าแบบไม่รู้ว่าโอปอลจะไปไหมอะไรเงี้ยแต่ก็แบบก็ลองทักไปดูสักตั้งแล้วอันนี้ก็ดันเอาด้วยไงก็แบบไปค่ะพี่ก็เลยนัดกันไปเชียงใหม่ตอนแรกอาจจะอยู่เที่ยวต่อด้วยนะแต่ว่ามีงานแล้วก็มีเรียนอะไรอย่างงี้ก็เลยไปแค่วันเดียวแล้วก็ขึ้นไปพักที่แบบแถวเมืองคองนะคะทุกคนหนาวมากตอนกลางคืนคือแบบ
อืม ดอยชื่อเลยนะ
อันนี้มันเป็นเหมือนไม่เชิงดอยมันเป็นเหมือนขึ้นเขาไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่แบบตามที่ราบเขาหรือว่าแบบภูเขาอะไรเงี้ยชื่อเมืองคอง
อืม เมืองคอง
พักแบบกลางทุ่งนาเลยเธอ
เออเออไม่รู้จักเลย เออ
แล้วก็แบบอยู่ในกระท่อมอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีแอร์นะแต่คือแบบหนาวกว่าตอนเปิดแอร์อีกฉันก็ค่อนข้างที่จะทรมานพอสมควรแบบนอนหลับๆตื่นๆอะไรเงี้ยเพราะว่าไปคืนแรกมันก็ไม่ชินกับอากาศหนาวเนาะเสร็จแล้วตื่นเช้ามาก็ไปขึ้นดอยก็คือนั่งแบบรถที่ฉันถ่ายลง
อือหือ อืม
story อ่ะก็คือนั่งขาไปขากลับก็คือไส้ไหลสมองแบบ
อือหือ
ดูแล้วทางมันเป็นแบบ
ไส้เลือดเหรอ
เธอมันเป็นทางลูกรังอ่ะแล้วฉันก็แบบ
อ่าอ่าอ่า
อยู่แบบเนี้ย
ถือว่าประสบการณ์ด้วยไหมอ่าอ่าอ่า
ทั้งทาง แล้วคือแบบตอนขากลับลงมารู้สึกเหมือนสมองแบบอยู่ที่ปากหูแบบจะไหลออกมาแล้วอ่ะแล้วแบบตอนนั้นคือคิดอะไรไม่ออกเพราะว่าแบบอึนแบบเหมือนจะเมารถแต่ก็ไม่เมาอะไรเงี้ยเพราะมัน
เออ
อืม
เขย่า แล้วก็ขึ้นไปที่ดอย30,000นะคะทุกคนแบบที่แรกที่ไปที่ลงรูปเยอะๆอ่ะ
อือหือ
ก็คือโรงเรียนดอย30,000คือที่ไปรอบนี้อ่ะเหมือนปอไปกับโครงการ Love Charity ที่เขาอยู่ที่ภูเก็ตที่เขาชอบจัดคอนเสิร์ตอ่ะไม่รู้แม่เคยได้ยินไหมแบบจัดคอนเสิร์ตแล้วก็เอารายได้อ่ะมาช่วยเหลือบริจาคอะไรเงี้ยนะคะ
อ่าอ่า
อือหือ
แล้วก็มาจอยเขาแต่ว่าของโอปอจะสมทบเป็นบริจาคเป็นพวกเครื่องปฐมพยาบาลอะไรอย่างงี้นะทุกคนเพราะ
อ่า เหรอ
อ๋อให้กับ
ว่า ใช่
เอ้
ให้กับ
ใช่
ยออกไป
เขา
เพราะว่า
ทำงานแล้ว
อืม
ด้วยความที่มันเดินทางลำบากอะกว่าจะไปโรงพยาบาลในเมืองได้ใช้เวลาประมาณ2
อืมอืม
ชั่วโมงเธอแล้วแบบมันเคยมีคนที่เขาเป็นหอบหืดอะแล้วเขาลงมาไม่ทันอะ
อ่าฮะฮัลโหล แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะต่อ อะไรนะ
อ๋อ
เออก็แบบ มันก็เสียชีวิตไปเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
อยู่กับน้องอยู่มึง
ประกาศว่าบริจาคเครื่องปฐมพยาบาลนะคะพวกแบบออกซิเจนแบบเครื่องออกซิเจนด้วยมือหรือว่าแบบ
ก็ได้หมดเอออยู่กันทั้งคู่ ก็ได้หมดก็ยังคงอยู่แหละก็เราก็ทำอย่างอื่นด้วย
เป็นอะไรพื้นฐานที่เขาสามารถแบบว่ารักษาได้ทันท่วงทีก่อนที่จะแบบไป
อืม
อื
ส่งโรงพยาบาลอะไรอย่าง
ไปช่อง
ม
นี้
สามแล้วเดี๋ยวเย็นมีงาน
แล้วก็บริจาคพวกแบบว่าหมู่บ้านใกล้เคียงด้วยอีก3หมู่บ้านแบบพวกปากน้ำลูอะไรเงี้ยก็สนุกดีเธอก็แบบ
อืม
เธอไปกี่มากี่วัน
ยังอยู่ยังอยู่มันก็ทิ้ง
ไปวันเดียวก็คือไปวันเดียวกลับ
เธอไปวันเดียวเหรอ
ไปวันเดียวไปนอนแล้วก็ขึ้นดอยเสร็จแล้วก็กลับวันนั้นเลยเพราะว่า
มันก็ยังทิ้งไม่ได้ไง
อ๋
ฉันต้องกลับมาเรียน
เออ
อ
ต่อ
เออ
เออฉันอนุโมทนาด้วยถือว่าแบบ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
สร้างสิ่งดีๆให้กับคนอื่น
เนี่ยวางอยู่เนี่ยวางอยู่ในรถกูเนี่ย
แล้วประเด็นคือทุกคนน่ารักมากแกเขาแบบว่า
ว่า
แบบเหมือนผู้ใหญ่ที่เขาแบบว่า ที่แบบผู้ใหญ่บ้านอ่ะที่เขา
ยัง อ๋อใส่
อืม
อยู่แบบตรงโรงเรียนอยู่ตรงตำบลน่ะเขาก็แบบ
อันเดียวใส่อันเดียว เออ
วันนี้มีนางงามมาด้วยอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่น้องอ่ะจะใส่วันนั้นวันแรกเสือกแตกตาสวยก็เลยบอกแม่หนูขอโชว์ตาก่อน
แล้วอยู่นี่ก็ยืนหัวโดยืนสูงอยู่แบบว่าโอ้โหดูไม่ออกเลยว่านางงามก็คือยืนเด่นอยู่นะทุกคนแล้วชาวบ้านก็แบบสวยสวยสวยนู่นนี่นั่นคือทุกคน
อืม
เออ
แบบน่ารักมาก
เนี่ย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 
แล้วเธอเห็นน้องลินลดาไหมที่ฉันลงรูป
เออ
ฉันเห็นคนหนึ่ง
แรกอะ
เพราะว่า
ที่แบบ
น้อง
มัน
เหมือนลิง
คนนั้นคือ
ก็อยากเนี่ยแหละชุด
นะสักอย่างหนึ่งมาที่เธอพิมพ์มาสักอย่าง
เหมือนจริงๆคือน้องเขาเกาะไม่ปล่อยแบบว่าคือฉันปล่อยมือน้องเขาก็ไม่ตกอะเธอเพราะว่าน้องเขาก็แบบเอาขาเอาแขนมาเกี่ยวอะไรเงี้ย
นี้ก็ได้เดี๋ยวมันก็อยากโพสเฟียสเฟียสไง เออใจเย็นใจเย็น ได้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 
เออ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆเธอ
เนี่ยมีโอปอลด้วยเดี๋ยวให้ใส่
ไว้เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวส่งรูปคู่ไปให้ก่อนเอารูปไปใช้ก่อนไม่เป็นไร
สร้าง สิ่งดีๆให้กับคนอื่นอีกรอบหนึ่งไปด้วยกันไปแบบไปจอยๆไปทัวร์ด้วยกัน
ใช่ใช่ เออไว้ไปด้วยกันไหมเพราะว่าเหมือนแบบเออแฟนคลับโอปอลคนเนี้ยเขาก็ไปตลอดแล้วเหมือนเออเขาถ้าเราอยากไปเราสามารถให้เขาแบบช่วยแนะแนวแบบ
ได้ได้แล้วเดี๋ยวเนี่ย เอารูปไปก่อน จ้ะ จ้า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 
ว่าเออไปที่นี่ที่นี่เพราะบางทีไปเองอ่ะมันค่อนข้างลำบากนะ
จ้า
อืมไม่ใช่ถิ่นเราเนอะ
คะทุกคน เพราะว่าแบบนี้มันต้องเหมือนกับเขาเรียกว่านะเออติดต่อประสานงานกับคนที่เขาเป็นคนพื้นที่คนท้องถิ่นอะไรเงี้ยเหมือนตอนที่นั่งรถขึ้นไปก็ต้องเป็นคนที่เขาคอยรับส่งนักเรียนทุกอาทิตย์เพราะว่าเขาจะรู้ทาง
พื้นที่อืม
ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายอะไรเงี้ย ฉันก็นั่งไปเสียวไป แต่ก็แบบเออก็สวย เพราะว่าเห็นเขาเห็นอะไรแบบนี้
ได้เดี๋ยวไปเลยครั้งหน้าเขาบอกอ่านเมนบ้างบรรยากาศหลังเวทีเป็นไงบ้างเธอว่าเพลงสนุกปะเพลงรอบวัน final
สนุกนะ โอเคมีความนิวออร์ลีนส์นิวออร์ลีนส์
เธอฉัน ใช่มันเป็นเพลงเมืองแจ๊สนะคะเป็นเมืองดนตรีเมืองสนุกสนานและฉันเต้นทุกเพลงตั้งแต่แบบทุกครั้งที่ซ้อมทุกแบบแม้แต่ข้างหลังเวทีอ่ะ
จอยเหรอ เออจนวินาทีจริงใช่ไหม
ใช่คือแบบ เราสนุกแล้วก็ enjoy มากเต้นกับเพื่อนเต้นกับทุกคนคือเต้นจนลืมไปว่ากูต้องเดิน
ดีนะไม่ติดอยู่ข้างหลังเวทีไม่ได้เดินออกมาแต่มันมีเพลงหนึ่งที่ปอชอบมากแบบฟังมาตั้งนานแล้วเพลง
เออเออจะสนุก เพลงไหน
More Than a Woman
อ่า
แล้วฉันก็ช็อกมากตอนที่เขาเล่นคือแบบเฮ้ย MU
รอบสามคนสุดท้าย
เออ MU เอาเพลงนี้มาเล่นเหรอ ก็
สนุกสนุก
เออก็ชอบก็ชอบ
เดี๋ยวอ่านเมนต์บ้างนะคะ
เลิศอยู่ เฮ้ยฉันเห็นเป็นท่าช้างหลายหลายรอบแล้วไปวันไหนไปด้วยได้ไหม
เดี๋ยวไปเชียงใหม่นะคะไป
ไปจริงปะ
เดี๋ยวดูวันก่อนไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่านี่เราจะไปหาดใหญ่ก่อน
ไปหาดใหญ่
วันไปหาดใหญ่
ไปทำอะไร
วันที่
วันที่
คะ
7
เราไปทำอะไรนะแม่วะ
มีเป็นงานของมหาลัยไอเป็นรวมมหาลัยอะไรซีเกมเดี๋ยวอ่านแป๊บนึง
อ่า
ไปเป็นแบบอันนี้เห
แล้วก็เหมือนไปเป็น
อ๋อ
รอคณะกรรมการเหรอ
กรรมการเดินดาวใช่ใช่เป็นกรรมการเดิน
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
อุ้ยแรงมาก
ดาว
ฉันอยากเป็นดาวคณะบ้าง
จ้ะมีคนบอกว่าอโปสัมภาษณ์ถึงแอนนาด้วยนะคะทุกคนแอนนาไม่เห็นเลยส่งลิงก์มาได้
ส่งมาแล้ว
แหมฉันเห็นนะฉันเห็นนะว่าเธออยากไปประกวดอีกอ่ะ
ฉันอยากไปประกวดอีกเพราะอะไรวะฉันอยากไลฟ์กับเขาอีก
อะไรเหมือนกันนะแอนนาเสือ
อ๋อนี่ออกไปกับพี่มาริต้าด้วย
อ๋อ special guest นะคะคนมงอยู่ตรงกลาง
เออ
ไอ้ฉันบอกให้เขาเปลี่ยนรูปแล้ว
อ๋อเหรอ
คนมงลง
ฉันบอกว่าไม่ได้
แม่ก็คือ
งงว่า
เปลี่ยนรูป
แบบว่า คนมงขั้นสุด
งานอ่านงานได้ช่วงวันวัน
แบบ เขาเรียกว่างานศรีวิชัยเกมค่ะ เราจะไปกันวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะคะ เป็นคณะกรรมการตัดสิน IMUT Star
อื
2023
ม
อ๋อเดี๋ยวก่อน
โอเค มีผู้ตัดสินดาวเดือนละหนึ่ง
ก็เลิศอยู่
กรรมการละหนึ่ง รับบทกรรมการนะคะ เข้าคิวลูกเอ้ยได้ค่ะมีบัตรคิวไหมคะทุกคน
ต่อแถวจ้าเอ้ยแสดงว่าก็หลายคนก็นะ
ต่อแถวก็คือหัวแถวอยู่เชียงใหม่ปลายแถวอยู่นราธิวาส
พูดดีกว่า
โอปอแก๊งแม่ปุยมาก แอนนามีแฟนนางงามละตินเยอะนะใช่ทุกคนดีใจมาก Hola ค่ะ
เยอะเออใช่ใช่
Muchas gracias hola
ฉันรู้สึกว่าทั่วโลกก็คือเป็นแฟนคลับเธอไปแล้วนะเสือ
เออเพราะว่าเป็นชุดกระป๋องด้วยฉันใส่เธอเห็นไหมชุดกระป๋อง
โอ้โหเมื่อวานสุวรรณภูมิ
มันน่าจะมีชื่อที่แบบ
อินเดียยิ่งกว่า
มันน่าจะมีชื่อที่เรียกได้ดีกว่านี้นะ
ชื่อที่ดีกว่านี้ ชุดกระป๋อง
ชุดกระป๋อง
ชุดปากกระป๋องชุดปาก
เออแต่ก็
เออก็
กระป๋อง
น่ารัก
งานก็ง่าย
ไม่แล้วคือมันสวยมากนะตอนแรกฉันไม่คิดว่าเธอจะใส่ชุดนี้แต่ก็แบบเออก็รู้สึกดีที่ใส่เพราะว่าคือทั่วโลกก็เห็นแล้วนะ
ใช
รัก่แม่ แล้วประเด็นคือมันสวยมากอะดูไม่ออกว่าเป็นฝากระเป๋าเออ่เห็นรอยที่คออันนี้คือชุดหนักใช่ไหม
มันสวยมากเธอแต่มันก็หนักมาก ใช ชุด หนักมากทุกคนแล้วมันใส่นานด้วยไงวัน
ฉัน respect เธอมาก
prelim มี 80กว่าประเทศไม่แต่ว่า ฉันว่าพอทุกคนรู้จักฉันเพราะว่าเรื่องชุดนั้นด้วยแหละ พอทุกคนได้เห็นว่าเออได้รู้ว่ามันเป็นชุดที่ทำจากฝากระป๋องเธอดูมาพอวัน
อืม ใช่
final ฉันใส่อีกรอบนึงอะทุกคนเดินมาบอกฉันหมดเลยว่าแบบชอบ evening gown มากชอบชุดนี้มากอะไรเงี้ย
อืม
เออเพราะว่าพอเขารู้
มันก็ ก็สวยจริงอย่างแรกคือมันสวยมากนะทุกคน
แล้วก็ Amazing ด้วย
ไม่เหมือนแบบไม่เหมือนทำมาจากฝากระป๋องแล้วประเด็นคือก็เห็น
อืม
ในเฟซของพี่คนทำใช่ปะที่เขาบอกว่าเขาใช้แบบฝากระป๋องที่มันรีไซเคิลจริงๆนะคะทุกคนเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เลิศอะแบบมันก็ใช้อะไรเป็นประโยชน์อะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญคือสวย
อืม เลิศเลิศจริง Love from behind the temple ตัวตึงหลังวัดนะคะ
เมื่อวานฉันไปมอฉันเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฉันฟังด้วย
เรื่องไหน
ฉันบอกว่าก็แบบคุยเรื่องอะไรกันสักอย่างหนึ่งแล้วฉันก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อเพื่อนเขาก็ดูนางงามเหมือนกันแล้วฉันก็เล่าให้ฟังว่าเออมันก็มีคนแบบ
อืม
ไปเจอเมนเธอสมัยเธอแบบว่าโอ้โห
อ่า
เป็นตัวตึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนฉันก็ชอบใจมากเดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะใช้วลีนี้กันทั้งมหาลัยเลย
กูงามมากนะคะวันนี้
เออ
<laughs> งามมาก
ต่อยได้นะคะหลังวัดเจอได้นะคะ
ได้ทุกคนอ่ะโอปอเดี๋ยวแอนนาจะปิดไลฟ์แล้ว เดี๋ยวค่อยเราค่อยไลฟ์กันใหม่ ตอนที่เราว่างๆกัน
เดี๋ยวก่อนไปโรงแรมนู้นก็ได้
ได้ได้
ได้ทุกคน
เออมันก็น่าจะว่าง
วันนี้เราก็จะมีงานหวานด้วยตอนเย็นฝากทุกคนคอยติดตามนะคะ
งานอะไรนะพูด
อันบัว
งาน
ช้าๆดิ
งานหวาน <laughs> งานหวาน
งานหวานค่ะทุกคน
งานหวานทุกคนก็ฝากทุกคนคอยติดตามด้วยนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆเลยไว้เดี๋ยวจะไลฟ์พูดคุยกันบ่อยๆนะคะ
อืม
บ๊ายบายส่งจุ๊บ เธอดูว่าจะไปแบบเราเป็นทุกคนติด
อะไรนะ
<laughs> ฉันไปที่นั่นแล้วฉันติดส่งจุ๊บมากเลยทุกคน ติดแบบ
เออ แม่ฉันบอกว่าอะไรรู้ป่ะแอนนาเสือแบบพี่แอนมาเห็นโหมันไม่ทำอะไรเลยนอกจากโบกมือกับส่งจุ๊บ
ฉันส่งจุ๊บบ่อยมาก <laughs>
ก็จริงอยู่
เราก็บอกเราก็พูดคำว่าคิดถึงคิดถึง
ก็ว่าไม่ได้
คิดถึงว่าจะคิดถึงจริงเวลาเจอคนไทยอ่ะ
คิดถึ ง
แล้วก็ยิ้มแบบยิ้มปากฉีกแล้วก็บ๊ายบายก็
แม่ คิดถึง
เออเดี๋ยว
แบบคิดถึงคิดถึงแบบเวลาเจอคนไทยเจอทีมไทยอะคิดถึงแบบคิดถึงจริงๆแบบ
เออ
<gasps> คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยโอเค
แม่ก็แซวอยู่
โอเคส่งจุ๊บแล้วไปละ บ๊ายบายค่ะ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ